ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
เอาให้นัก
ยา ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
First blood!
สวย
หลีกทางไปซะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared. Slayer has been defeated.
ปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Dragon has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
You have been defeated.
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Death. An enemy has been defeated.
หลีกทางไปซะ
An enemy has been defeated.
สวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ข้อมูลการต่อสู้
เอาให้นัก การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน เอานี่ไปกิน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
หลีกทางไปซะ เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Your team has destroyed a tower.
ยาความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
Dragon has been defeated.
พบกับข้าหลีกทางไปซะประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An ally has been defeated.
เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ คำสั่งหมดเวลา
An ally has been defeated.
ในพจนานุกรมของข้า
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราต้องเผชิญหน้า
Your tower has been destroyed.
เอานี่ไป
An enemy has been defeated.
ไปกำจัดอุปสรรค
หลีกทางไปซะ ความเข้มแข็งและศรัทธา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย
Your tower has been destroyed.
พร้อมกับข้า
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ประมวลผล
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
ดีมาก
รบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่
An ally has been defeated.
ของอัศวิน
Ultimate! An ally has been defeated. Double kill! Enemy double kill! An enemy has been defeated. Double kill!
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กันหลีกทางไปซะ
Onslaught!
ลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
Shut down!
Dark Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An enemy has been defeated.
หมดเวลา ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
หลีกทางไป
Your team has destroyed a tower.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว ทำลายศัตรูทั้งหมด ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน ยาไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
An ally has been defeated.
ของขวัญปี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught.
Nice assisting.
เอาให้นัก
An ally has been defeated.
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Bloodbath. An enemy has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอานี่ไปกิน
Dominating! An ally has been defeated.
วินาทีประวัติศาสตร์
Ultimate!
Nice assist.
ความชั่วร้ายจะต้องปราศข้าจะไม่
Legendary!
ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
Executed.
เฮ้ย ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
Shut down!
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้อง การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Legendary! An ally has been defeated.
วินาทีประวัติศาสตร์
An ally has been defeated.
ในนามแห่ง
An enemy has been defeated.
แสงศักดิ์สิทธิ์
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอานี่ไปกิน
Double kill!
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
สุดยอด
Legendary! Aced!
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี Dark Slayer
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า ยา หลีกทางไปซะ
Legendary!
Infinite Slayer has been
คำสั่ง
วินาทีประวัติศาสตร์
defeated.
ลายศัตรูทั้งหมด เรียกกองยาน
An ally has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ยา การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
An ally has been defeated.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An ally has been defeated.
ไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
Legendary! Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ยา ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
เริ่มการวางกำลัง
หลีกทางไปซะ
คำสั่งถูกประมวล
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ลายศัตรูทั้งหมด การวางกำลัง คำสั่งถูกประมวล ทำลายศัตรูทั้งหมดไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ คำสั่งถูกประมวล ทำลายศัตรูทั้งหมด
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Double kill.
Victory!